ไม่ได้มีความคิดเลยว่าเป็นเราเห็นหรือไม่เป็นเราเห็น แต่สติไม่ได้เกิดระลึกตรงเห็น ว่าเห็นเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เรา
เห็นไหมคะ โทษของ อวิชชาความไม่รู้เมื่อเช้านี้
แล้วก็ความเห็นผิด
แล้วก็ทำให้เกิดการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนนะคะ แล้วก็ยังประพฤติปฏิบัติผิดด้วย
ความผิดด้วย
ที่ถามว่าอกุศลมีโทษมากน้อยแค่ไหน
มาก
ฟังพระองค์ ฟังพระองค์ ฟังคำของพระองค์ แล้วคิดเองแทนที่จะคิดถึงคำที่ได้ฟัง ไตร่ตรองจนเข้าใจ นี่เป็นข้อที่ผิด
เขาถามว่า ก็เข้าใจ ว่า เพราะยังไม่มีเหตุปัจจัยพอที่จะเข้าใจการได้ยินตอนนี้
ค่ะ นี่คิดเอง ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ที่ทุกคนฟังคำของพระพุทธเจ้าแล้วผิด เพราะว่าเขาไม่ได้ฟังคำแล้วคิดไตร่ตรองในคำที่ลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าตรัส เพราะฉะนั้นจึงผิดเพราะคิดเองต่อ
ฟังอีกว่าไม่ใช่เรา เพราะว่าอะไรจึงต้องฟังอีกฟังอีกว่าไม่ใช่เรา เพราะ ตอกย้ำจำในความเป็นเราที่เมื่อเช้าท่านอาจารย์ก็สนทนานะครับในเรื่องของความจำจำว่าเป็นเราเนี่ยมานาน อัตตสัญญาไงฮะกว่าจะมีอนัตตสัญญาคือความจำในความเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ ฟังเรื่องเข้าใจเรื่องธรรมะที่ไม่ใช่เราก็มีความจำที่เป็นกุศลสัญญาที่ประกอบด้วยปัญญา ในขั้นต้นขั้นฟังนะฮะจนกระทั่งความจำนั้นมั่นคงใน เรื่องของธรรมะที่ไม่ใช่เราจนความจำนั้นเป็นเหตุให้ สภาพธรรมะที่เป็นวิตักกะนี่ฮะ ตรึกตรงลักษณะสภาพธรรมะพร้อมสติที่ระลึกรู้ และปัญญาที่เข้าใจนะครับก็คือประเด็นตอนนี้อยู่ที่ว่า ขณะใด มีความเป็นเรา ขณะใดไม่มีความเป็นเราขณะใด รู้ว่าไม่ใช่เรา
เพราะสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อเห็น แล้วก็คิด ใช่ไหมครับได้ยินแล้วก็คิด เพราะฉะนั้นเราห้ามไม่ได้เพราะว่าลักษณะความเป็นไปของสภาพธรรมะเนี่ยต้องเกิดเป็นอย่างนั้นไม่ขาดสายเพราะว่าจิตเกิดดับ แล้วก็มีสภาพธรรมะอีกสภาพหนึ่งเกิดสืบต่อเพราะฉะนั้นเห็นหรือว่าได้ยิน กับคิด ย่อมไม่ใช่ขณะเดียวกันแต่ลักษณะของคิดไม่ได้ปรากฏในขณะที่คิด เป็นเรื่องราวที่เรากำลังสนทนากับบุคคลหนึ่งบุคคลใดเพราะฉะนั้นในขณะนั้นก็ไม่ได้มีสติที่จะระลึกรู้ว่าไม่ใช่เราอย่างไร แม้จะ
ประเด็นสนทนาก็อย่างนี้ค่ะอาจารย์นพค่ะ
เชิญนะครับอาจารย์ณภัทรก่อนก็ได้นะครับ ว่า เป็นเราเมื่อไหร่ เป็นเราเมื่อไหร่
ถ้าจะเป็นเราเนี่ยก็คือขณะที่สติ ไม่ได้เกิดระลึก ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ แต่จะไม่เป็นเราก็ขณะที่สติเกิดระลึก ในขณะที่กำลังมีสภาพธรรมะกำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นในขณะนี้เป็นเราเห็นหรือเปล่าครับจริงๆไม่ได้คิดเลยใช่ไหมครับว่าเป็นเราเห็นหรือไม่เป็นเราเห็น
ไม่ได้คิด
แต่ก็เห็นไปแล้ว ใช่ไหมครับไม่ได้มีความคิดเลยว่าเป็นเราเห็นหรือไม่เป็นเราเห็นแต่สติไม่ได้เกิดระลึกตรงเห็น ว่าเห็นเป็นสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เรา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างเนี้ยเอาขณะนี้เลยเนี่ยขณะนี้กำลังสนทนาธรรมใช่ไหมก็คือ การสนทนาการพูดเนี่ยก็ต้องคิดถูกไหมเป็นจิตรูปที่คิดออกมาว่าจะพูดอะไร แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าจะพูดได้เนี่ยก็ต้องฟังว่าอาจารย์ณภัทรพูดอะไร ซึ่งขอแสดงความเห็นว่าณขณะนี้ ก็จะไม่รู้สึกหรอว่าเป็นเราเพราะว่าไม่ได้มีตัวเรานะว่าจะอย่างงี้ก็คือเนี่ยแบบเป็นแบบนี้ค่ะขอสนทนาเนี่ย
แต่สติไม่ได้ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะในขณะที่คิดมีแต่ไม่ได้ระลึกตรงลักษณะของคิด ว่าขณะนั้นเป็นลักษณะ ที่กำลังปรากฏให้รู้ว่าเป็นลักษณะสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง เพราะสภาพธรรมะเกิดดับสืบต่อเห็น แล้วก็คิด ใช่ไหมครับได้ยินแล้วก็คิด เพราะฉะนั้นเราห้ามไม่ได้เพราะว่าลักษณะความเป็นไปของสภาพธรรมะเนี่ยต้องเกิดเป็นอย่างนั้นไม่ขาดสายเพราะว่าจิตเกิดดับ แล้วก็มีสภาพธรรมะอีกสภาพหนึ่งเกิดสืบต่อเพราะฉะนั้นเห็นหรือว่าได้ยิน กับคิด ย่อมไม่ใช่ขณะเดียวกันแต่ลักษณะของคิดไม่ได้ปรากฏในขณะที่คิด เป็นเรื่องราวที่เรากำลังสนทนากับบุคคลหนึ่งบุคคลใดเพราะฉะนั้นในขณะนั้นก็ไม่ได้มีสติที่จะระลึกรู้ว่าไม่ใช่เราอย่างไร แม้จะไม่มีการคิดว่าไม่ใช่เราหรือมีการคิดว่าเป็นเรา แต่ สำคัญอยู่ที่ว่าสติเกิดหรือไม่ในขณะที่สภาพธรรมะหนึ่งสภาพธรรมะใดกำลังปรากฏ
ค่ะ แต่ ซึ่งณขณะนี้ก็ในความคิดถึงแม้สติปัฏฐานไม่เกิดเนี่ย ความเป็นเรากับไม่ใช่เราก็น่าจะสลับกันนะไม่ใช่เมื่อสติ รู้ไม่รู้ตรงลักษณะสภาพธรรมะเกิดเนี่ยก็เป็นเราตลอดเวลาอันนี้สนทนากันแล้วกันนะคะ
ก็เป็นความละเอียดใช่ไหมครับว่าสติ ที่จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏทีละหนึ่ง ได้หรือไม่เพราะว่าสภาพธรรมะเกิดดับรวดเร็วใช่ไหมครับเพราะเห็นขณะนี้ ดับไปละ มีคิดต่อได้ยินมีคิดต่อ หรือว่าจะกระถูกกระทบสัมผัสก็แล้วแต่ว่าสภาพธรรมะใดจะปรากฏกับสติ แต่ว่าถ้าสติไม่เกิด ก็เป็นเรื่องราว หลงลืมไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้คิดเลยว่าขณะนั้นเนี่ย เวลาที่เราคุยกับใครอยู่ก็แล้วแต่เนี่ย สภาพธรรมะ ก็ต้องมีแต่ว่าอยู่ที่ว่าสภาพธรรมะจะปรากฏกับสติหรือไม่ ถ้าไม่ปรากฏก็เป็นเรื่องราว แล้วก็จบไป
นี่ฮะอยู่ประเด็นนะฮะ อาจารย์วิชัยจะ ช่วยสนทนาต่อไหมครับก็คือประเด็นตอนนี้อยู่ที่ว่า ขณะใด มีความเป็นเรา ขณะใดไม่มีความเป็นเราขณะใด รู้ว่าไม่ใช่เรา สามอย่าง
ครับดังนั้นอย่างที่ พี่ระวันกล่าวถึงนะครับความเป็นเราด้วยธรรมะ สามอย่างนะครับก็คือด้วยตัณหาด้วยมานะและก็ทิฏฐิ ดังนั้นนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าขณะที่ยินดีพอใจที่ยังสำคัญว่าเป็นเรา นะครับ คือด้วยความพอใจเคยชอบว่าเราแต่งตัวดีหรือเปล่า ต้องแต่งตัวให้สวยงามหรือเปล่า
เยอะแยะ
ใช่ไหมครับนั่นด้วยความพอใจไหมที่ ไม่ได้เป็นไปด้วยความรู้ความเป็นจริงแต่เป็นไปด้วยความพอใจในความเป็นเราที่จะต้องดูดีหรือว่าสวยงาม นั่นก็เป็นไปในอัตภาพนี้ใช่ไหมครับหรือโดยความเป็นอัตตาในภายนอกก็เช่นเดียวกัน ชอบดอกไม้ไหม ความจริงมีดอกไม้จริงๆหรือเปล่าแต่ความพอใจก็ยังพอใจในดอกไม้ซึ่งความจริงไม่มีดอกไม้ถูกต้องใช่ไหมครับก็ยังมีความพอใจในความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ ซึ่งไม่ได้พอใจที่อัตภาพนี้แต่พอใจในความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดภายนอก ดังนั้นด้วยมานะความสำคัญตน เราเก่งกว่าเขาเราด้อยกว่าเขาหรือเราเสมอเขาด้วยเปล่าขณะนั้น มานะเกิดขึ้นสำคัญ ว่าเป็นเราในขณะนั้น จริงๆไม่มีตัวตนแต่มานะเกิดขึ้นสำคัญว่าเป็นเรา เห็นไหมครับมานะทำกิจหน้าที่ของมานะ นะครับ รวมถึงทิฏฐิคือความเห็น ถ้ายังมีความเห็นว่าเป็นเราเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั่นก็คือกิจของทิฏฐิที่เขา ทำหน้าที่ของความเห็นผิดจากความเป็นจริงเพราะความจริงไม่มีคนไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นทำหน้าที่ของธรรมะแล้วก็เกิดดับเป็นไปอย่างรวดเร็ว นี่คือขณะที่สภาพธรรมะเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับทำหน้าที่ของธรรมะแล้วก็ยังมีความสำคัญว่าเป็นเราด้วยตัณหาบ้างด้วยมานะบ้างด้วยทิฏฐิบ้าง แต่ขณะที่เป็นกุศลจิต ขณะนั้นไม่มีตัณหาไม่มีมานะไม่มีทิฏฐิขณะนั้นจะมีความสำคัญโดยความเป็นเราเนี่ยไม่ได้แต่กุศลก็คือทำหน้าที่ของกุศลจิตอย่างเช่นให้ทานขณะนั้นเจตนาเป็นไปในการสละใช่ไหมครับมีบุคคลวัตถุเป็นอารมณ์ได้แต่ขณะนั้นไม่ได้เป็นไปด้วยความติดข้องไม่ได้เป็นด้วยความสำคัญตนหรือไม่ได้เป็นไปด้วยความเห็นผิดเพราะสภาพธรรมะที่เป็นกุศลเกิดขึ้นทำหน้าที่ของกุศลไม่ใช่อกุศลจิตแต่กุศลโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นขั้นทานหรือว่าขั้นศีลก็ตามไม่สามารถที่จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่านั่นไม่ใช่เราได้ เพราะต้องเป็นกุศลอีกระดับหนึ่งจากการที่ได้ฟังธรรมะแล้วได้มีความเข้าใจในขั้นการฟังว่าสิ่งที่เคยสำคัญว่าเป็นเราเนี่ยความจริงคืออะไร ต้องเข้าใจแต่ละหนึ่ง จนมั่นคงที่จะรู้ว่าเห็น ทุกท่านเห็นแต่ก่อนการฟังพระธรรมเนี่ยไม่เคยรู้ว่าเห็นเป็นธรรมะเห็นเป็นเห็นเห็นเป็นนามธรรมเกิดเพราะมีปัจจัยต้องอาศัยสีต้องอาศัยตาจึงเกิดขึ้นทำหน้าที่เห็นและดับไปอย่างรวดเร็วไม่เคยเข้าใจอย่างนี้เลยแต่ก็เห็นและสำคัญว่าเห็นนั้นเป็นเราด้วยตัณหาก็มีชอบไหมครับชอบที่จะเห็นไหม
ชอบอยู่แล้ว
ด้วยความเป็นเราที่พอใจจะเห็นเห็นไหมครับขณะนั้นไม่รู้เลยว่าขณะนั้นนะครับเป็นโลภะที่เขาทำหน้าที่ของเขาเมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้จึงสำคัญว่าเป็นเราที่ยังพอใจที่จะเห็น นั่นก็คือ ด้วย อะไรครับความไม่รู้ความเป็นจริงด้วยแล้วก็มีตัณหามานะแล้วก็ทิฏฐิในความสำคัญว่าเป็นอัตตาตัวตนด้วยดังนั้นความรู้กว่าที่จะเจริญขึ้นที่จะเห็นตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่เรา ต้องตามลำดับขั้นขั้นการฟัง ก็ค่อยๆพิจารณาความเป็นจริงของธรรมะแต่ละอย่าง ว่าธรรมะที่มีจริงเนี่ยมีมากมายอย่างช่วงเช้าท่านอาจารย์กล่าวถึงสัพพะปริญญา เพราะตอนนี้มีธรรมะมากไหมครับ
มาก
แต่จะรู้ทั้งหมดคราวเดียวเลยได้ไหม
ไม่ได้
ต้องรู้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งเพื่อเข้าใจสิ่งใดก็ตามที่ปรากฏความรู้ความเข้าใจสามารถที่จะรู้ความเป็นจริงของสิ่งนั้น ตามระดับขั้นของปัญญาขั้นการฟังเริ่มรู้ไหมครับว่าเห็นเป็นธรรมะ เพราะมีจริงๆแล้วก็ไม่มี ใครที่จะมีอำนาจบังคับบัญชาให้เห็นเกิด ได้เลยเพราะเห็นเกิดเพราะมีปัจจัยได้ยินเกิดเพราะมีปัจจัยดังนั้นความรู้ความเข้าใจเหล่านี้ค่อยๆสะสมที่จะค่อยๆมีความเห็นถูก ดังนั้นความเห็นถูกในแต่ละหนึ่งแต่ละธรรมะมากขึ้นเพิ่มขึ้น และไม่ใช่ศึกษาอย่างเดียวใช่ไหมครับเพราะว่าความยึดถือความเป็นตัวตนเนี่ยไม่ใช่ยึดถือเฉพาะเห็นอย่างเดียวได้ยินล่ะได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องกระทบสัมผัสสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนามธรรมโสมนัสเวทนาโทมนัสเวทนาล่ะก็เป็นธรรมะทั้งหมดแต่เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริงก็ยังมีความยึดว่าเป็นเรา ดังนั้นความละเอียดของ สภาพธรรมะที่เป็นอกุศลนะครับละเอียดมากไหมครับ อย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวช่วงเช้านะครับว่าหลังจากจิตเห็น ดับไปแล้ว3ขณะใช่ไหมครับมีจิตเกิดขึ้นอีก3ขณะ ก็หลังจากนั้นก็เป็นกุศลหรืออกุศลแล้วดังนั้นคิดดูนะครับว่าบุคคลที่สะสมความเป็นเรามานานแสนนานเนี่ย จะมีปัจจัยไหมที่จะให้โลภะเกิดขึ้นพอใจเป็นเราโดยที่บุคคลนั้นไม่รู้เลย เพราะว่าเกิดขึ้นเป็นปกติที่จะยึดถือว่าเป็นเราเหมือนตอนนี้ เป็นเราหรือเปล่า เห็นไหมครับ ถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงจะเห็นความต่างของความรู้ว่านั่นไม่ใช่เรากับความยึดถือว่าเป็นเราได้ไหม ถ้าไม่ใช่ปัญญาดังนั้นต้องเป็นเรื่องของปัญญานะครับที่จะค่อยๆรู้ตามความเป็นจริงที่จะเห็นถึงความต่าง ระหว่างขณะที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงแล้วยังมีความพอใจในความเป็นเราด้วยตัณหามานะหรือแม้แต่ความเห็นก็ตามซึ่งปกติไม่เคยปรากฏแก่ปัญญาตามความเป็นจริงแต่เมื่อมีปัญญาค่อยๆเจริญขึ้นนะครับปัญญาค่อยๆรู้ตามความเป็นจริงถึงความต่างแม้แต่ขั้นการฟังระหว่างขณะที่ค่อยๆเข้าใจขึ้นกับขณะที่ ฟังแต่ยังไม่เข้าใจต่างแม้แต่ขั้นการฟังระหว่างขณะที่ค่อยๆเข้าใจขึ้นกับขณะที่ ฟังแต่ยังไม่เข้าใจ ก็ต้องเป็นผู้ที่รู้ถึงความต่างด้วยปัญญาใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมะนะครับที่เกิดขึ้นทำหน้าที่ อย่างที่ยึดถือด้วยความเป็นเราก็ต้องด้วยตัณหามานะหรือว่าทิฏฐิก็ตามแต่ขณะแม้เป็นกุศลที่เป็นไปในขั้นทานหรือว่าขั้นศีล หรือแม้แต่เจริญความสงบขณะนั้นไม่มีความยึดถือในความเป็นเราแต่ก็ไม่ได้ละ ความ ยึดถือว่าเป็นเราในสิ่งที่ปรากฏเพราะไม่ใช่ปัญญาที่รู้ตามความเป็นจริงต้องเป็นปัญญาที่ ถึง เฉพาะลักษณะจึงจะค่อยๆคลายจากความยึดถือในสิ่งนั้นว่าเป็นเราได้
เพราะฉะนั้นท่านวิทยากรทั้งสองท่านก็ ตอบเช่นเดียวกันนั่นเอง แต่ไม่ทราบว่าฟังท่านทั้งสอง แล้วไตร่ตรองไหมครับว่าท่านตอบเช่นเดียวกัน อาจารย์ณภัทรตอบว่า ถ้าขณะที่สติเกิดระลึกรู้ลักษณะ สภาพธรรมะนั้น ตรงตามความเป็นจริง นะฮะ ขณะนั้น แน่นอนต้องเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาและเป็นสติและปัญญาที่ระลึกและรู้ตรงลักษณะสภาพธรรมะ ใช่ไหมฮะขณะนั้น ไม่มีความเป็นเราเพราะแล้วก็ยัง เป็นไปเพื่อคลายความยึดถือว่าเป็นเราด้วย นะครับแต่ในขณะที่ ไม่ได้เกิด การระลึกรู้ตรงลักษณะสภาพธรรมะ ถ้าเป็นอกุศลที่มีโลภะติดข้อง อยากจะแต่งตัวสวยๆไหมฮะ หรือจะออกไปทั้งอย่างเงี้ย ออกจากบ้านไปผมเผ้าก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องดูขณะนั้นก็มีความเป็นเราด้วยความติดข้อง หรือ ระดับนี้แล้ว จะแต่งตัวอย่างนี้ได้ไง มานะไหมฮะ เป็นต้นสำคัญตนหรือโดยเฉพาะที่รุนแรงก็คือความเห็นผิด ว่าเป็นเรามีตัวเราจริงๆเขามาคุยอะไรกันเนี่ยมูลนิธิ บอกเป็นธรรมะไม่ใช่เราเอาก็ตัวเราก็อยู่อย่างนี้นี่ขณะนั้นก็ยึดโดยความเห็นนะครับแต่ในขณะใดที่โลภะ มานะหรือทิฏฐิไม่ได้เกิด แม้เป็นกุศล แต่ ระคนกับ โลภะหรือมานะหรือทิฏฐิที่เกิดสลับนั่นไม่ได้เกิดพร้อมกันตอนกุศลเกิดไม่มี โลภะมานะทิฏฐิเจตสิกเกิดแน่นอน ใช่ไหมครับ แต่เมื่อกุศลนั้นดับไปแล้วเนี่ย โลภะ ก็ยึดว่าเป็นเราที่ ทำดี เป็นเราที่วันนี้มีศีล เป็นเราวันนี้ที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น ดีขึ้นมาอีกแล้วนะเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆมานะก็มี ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นกุศลที่สลับด้วยความยึดถือด้วยโลภะมานะหรือทิฏฐิเนี่ยครับ กุศลนั้นเป็นกุศลขณะหนึ่งไปปนกันไม่ได้กับอกุศลหรอกแต่เมื่อเกิดไปแล้วดับไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นกุศลที่ ยังเป็นเราแต่ไม่ได้หมายความว่าความเป็นเราคือโลภะมานะทิฏฐิจะไปเกิดพร้อมกุศลได้แต่ถ้ากุศลนั้นดับไปแล้ว ไม่มีการที่จะระลึกรู้ตรงลักษณะสภาพธรรมะเลยนะครับกุศลก็เป็นกุศลก็ไม่รู้ ดีก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีก็ไม่รู้ว่าไม่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเกิดความยึดผิดไปเองว่าเป็นเราจะด้วยโลภะมานะหรือทิฏฐิก็ตามหรือขณะที่กุศลจิตเกิดทั่วๆไป นะครับหรือสติปัฏฐานเกิดวิปัสสนาญาณเกิดมรรคผลอะไรเกิดก็ไม่มีอะไรเป็นเราทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบก็ได้หลายนัยยะที่พี่อรวรรณถามว่า ขณะไหนที่เป็นเรา ถ้าตอบก็คือไม่มี ถูกไหมฮะ แต่เวลาโลภะมานะทิฏฐิเขายึดผิดไปเองว่ามีเราถูกไหมครับแต่อย่างไรอย่างไรก็ต้องไม่ใช่เราเคยฟังคลิปนี้ไปแล้ว อย่างไรอย่างไรก็ไม่ใช่เรา ทิฏฐิเขาเกิดเขาก็เห็นผิดไปเองเขายึดไปเอง ยังไงทิฏฐิก็เป็นธรรมะตัวทิฏฐิก็ไม่ใช่เราแต่เขาเห็นผิดไปเองด้วยกิจด้วยหน้าที่เขา และตอนที่เป็นกุศลแต่กุศลนั้นไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาที่เข้าใจในความเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เรากุศลนั้นก็ยังไม่ได้นำไปสู่การเข้าใจในความเป็นจริงเพราะนั้นอย่างไรอย่างไรก็ไม่ใช่เรา นะครับ แต่ขณะที่จะรู้ว่าไม่ใช่เราเนี่ย ต้องเป็นสติและปัญญาที่รู้ตรงลักษณะสภาพธรรมะซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะฮะต้องอาศัยการฟัง เมื่อเช้า ท่านอาจารย์ก็กล่าวนะครับแล้วเราก็สนทนากันมา ฟังไว้ นะฮะ ฟังไว้ ในเรื่องของความเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าท่านพูดว่าฟังอีกฟังอีกว่าไม่ใช่เรา เพราะอะไรฮะฟังครั้งเดียวว่าไม่ใช่เราก็เป็นเรานั่นแหละ ที่จำว่าไม่ใช่เรา ก็เป็นเรานะฮะที่จำว่าไม่ใช่เรา นะครับแทบจะ แหมพูดก็อาจจะดูเปรียบเทียบรุนแรงไปหน่อยนะครับ ไปเปิดคำว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรา ใกล้ๆ กรงนกขุนทองหรือนกแก้วเขาก็คงพูดตามนั้นได้แต่มนุษย์ก็ดีกว่าหน่อยแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไม่ได้เข้าใจนะฮะหรือเข้าใจนิดนึง นะฮะก็ไม่ได้เป็นการเข้าใจในความไม่ใช่เราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นฟังอีก ฟังอีกว่าไม่ใช่เรา เพราะว่าอะไรจึงต้องฟังอีกฟังอีกว่าไม่ใช่เรา เพราะ ตอกย้ำจำในความเป็นเราที่เมื่อเช้าท่านอาจารย์ก็สนทนานะครับในเรื่องของความจำว่าเป็นเราเนี่ยมานาน อัตตสัญญาไงฮะกว่าจะมีอนัตตสัญญาคือความจำในความเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เราเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ ฟังเรื่องเข้าใจเรื่องธรรมะที่ไม่ใช่เราก็มีความจำที่เป็นกุศลสัญญาที่ประกอบด้วยปัญญา ในขั้นต้นขั้นฟังนะฮะจนกระทั่งความจำนั้นมั่นคงใน เรื่องของธรรมะที่ไม่ใช่เราจนความจำนั้นเป็นเหตุให้ สภาพธรรมะที่เป็นวิตักกะนี่ฮะ ตรึกตรงลักษณะสภาพธรรมะพร้อมสติที่ระลึกรู้ และปัญญาที่เข้าใจนะครับก็เป็นสติปัฏฐานะที่รู้ตรง
ธรรมะคิดเองไม่ได้นะครับ จะไปนั่งตลอดชาติ ไม่มีทางที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้เลย จึงต้องได้ฟังได้ศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนาน ผู้ที่เห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงนะครับ ท่านจึงไม่ย่อท้อ แม้ว่าจะนานเพียงใดก็ตาม แต่เป็นหนทางที่ถูกต้อง ท่านก็จะดำรงอยู่ในหนทางนี้ครับ